ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ หาโมงย่างบ่ท่านถึงเพียงครับ เอาขึ้นมาก่อนเลยครับเพราะว่า แดดมันร้อนครับแดดร้อน ผมได้ไป สังเกตเบิ้งนะครับไปสังเกตเบิ้งว่า ช่วงสี่โมงครึ่งนี่ครับไปหา หาโมงครับ ง่วงเริ่มยืนแล้วครับ ยืนแล้วก็ออกอาการเศร้าครับฮ้อน นะครับ ยืนแล้วก็เศร้าฮ้อนฮ้อนแห้งครับ เห็นได้ชัดเจนเลยครับ ว่าพี่น้องบางคนบางท่านเพิ่นก็ไปผูกไว้นะครับ เที่ยงนะครับเที่ยง ไปหาใบนะครับเพิ่นไปเอาก็รู้สึกว่าโอ้ผมเห็นเอา ผมก็สงสารว่าครับ ไปเห็นว่าเพิ่นผูกไว้นะครับของ เพิ่นเอาไปปล่อย เอาไปผูกไว้ช่วงเช้าครับ เที่ยงเพิ่นไปเอานะโอ้ยสงสารงัวครับมันฮ้อนครับหิวน้ำ แต่ผมเอาไปปล่อยไว้ไปผูกไว้กับบ่โดนครับ อืมบ่บ่บ่ให้โดน บ่ให้ ถึงเที่ยงครับประมาณเที่ยงกลับมาฮอดบ้านกับเที่ยงพอดี นะครับ เที่ยงพอดี นั่นแหละครับตัวขาวนะครับค่อยจับสัตว์ให้ครับนะครับ ว่านุ่มหน่อยครับตัวผูขาวนะครับจับสัตว์ให้ครับเริ่มแล้วครับนะครับ ตัวได้เป็นสัตว์บ่เป็นสัตว์ครับ หูเลยครับรู้เลยครับนี่ครับ อืม นี่ครับว่านุ่มหน่อยตัวขาวๆนะครับ แม่แดงพอแดงออกมาขาวตัวเดียวนี่แหละครับ สอดมาได้จังไหนบ่ผมก็งงอยู่ครับนี่ ว่าขาวหน่อยนุ่มหน่อยตัวนี้ครับ เขาก็ค่อยจับสัตว์ให้ผมแบบนี้แหละครับแต่ก่อนกะ ยังบ่ได้เขาเอาเขาออกมาครับ พอปล่อยออกมาจับสัตว์แบบนี้แหละครับ บ่พลาดนะครับถ้าว่าจะได้เป็นสัตว์นะครับบ่พลาดเลยนะครับ นี่ครับเป็นการดีเลย การมีว่านุ่มว่าผูน้อยครับค่อยจับสัตว์ ช่วงว่าเฮา อ่าเริ่มสิอ้วนหรือว่าเริ่มแยกลูกออกมาครับ รอผสมนะครับต้องมีว่าผู ค่อยจับสัตว์นะครับ ถ้าเฮาไม่อยากเสียเวลาครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ สมกับติดยากครับสมติดยาก เห็นหลาย เจ้าแล้วครับเห็นหลายเจ้าอยู่ในหมู่บ้านนะครับอยู่ในกลุ่มกะ เกิดปัญหานะครับมันฮ้อนนะครับว่ามันฮ้อนแล้วก็ว่าผสมบูรณ์ กินบ่เต็มที่นะครับมันก็มีส่วนกับระบบสืบพันธุ์มากๆเลยนะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับตามภาษาคนหักงัวหัวใจเกษตรครับนี่คือบรรยากาศเที่ยงพอดีครับนี่ครับ เอาขึ้นมาถึง คอกถึงฟาร์มก็เที่ยงพอดีครับ อะไรมากินน้ำเอาเขาโฮมเลยครับไม่ให้ไปเสียเวลา นะครับ ตัวใดมันท้องแก่เขาท้องแก่ก็สงสารเขาครับเขาหิวน้ำนะครับ ครับท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใจใด ความไข่ก็จะได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ